Good Monday รับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกกับดรทักษิณ ชินวัตร
สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่สาม ผมที่แรกว่าเอ๊ะจะพูดเรื่องอะไรดี แต่ไปตื่นเต้นข้อมูลของรายงานของ World Bank ของธนาคารโลกที่ประเมินว่าในปี สองพันยี่สิบแปด เนี่ย ประเทศไทยสามารถที่จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ ห้าจุดเก้า ล้านล้านบาท หรือจะเป็นประมาณ ยี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือของผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศเนี่ย ซึ่งปัจจุบันนี้เรามีรายได้อยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่เจ็ด ล้านล้านบาท หรือคิดเป็นประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็หมายความว่าอีก สิบ ปีไม่ถึงดีเนี่ย สิบ ปีเราจะมีรายได้กระโดดขึ้นมาและมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาอีกจำนวนมากมาย ฟังแล้วตัวเลขมันดีครับ แต่ถามว่าจะให้เป็นอย่างนั้นเนี่ยมันต้องทำอะไรอีกเยอะเลย เพราะไม่งั้นเรารองรับนักท่องเที่ยวแบบนั้นไม่ได้ จะรองรับได้ต้องไปอีกเยอะ ผมก็เลยจะมาพูดว่าเออ แล้วที่สำคัญคือ มันช่วยเศรษฐกิจด้วย เพราะมันเป็นประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยต้องทำให้รายได้เหล่านี้ลงไปถึงประชาชนข้างล่าง ถ้าลงได้จริงเนี่ยประเทศเราจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำและมีประโยชน์ต่อคนทั้งประเทศ ไม่ใช่เฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่เป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องตอบ ถ้าเริ่มเริ่มต้นเนี่ยผมก็อยากจะยกตัวอย่างอันหนึ่ง ซึ่งเป็นประเทศที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวที่สูงมาก คือดูไบ เมืองดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ ว่าจะดึงคนมาที่ดูไบอย่างไร แล้วดึงมาแล้วเนี่ยจะให้อยู่นานยังไง ให้ใช้ตังค์ยังไง เขาทำกันเป็นกระบวนเป็นขั้นเป็นตอน นั่นคือว่าเขามียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนแล้วก็มีการให้อำนาจในการจัดการอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น Emirates Airlines เนี่ยเป็นสายการบินที่กลายเป็นใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อประมาณสักผมถ้าผมจำพศไม่ผิดเนี่ยคศไม่ผิดเนี่ยคือประมาณ หนึ่งเก้าแปดสาม ประมาณสัก สามสิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยทุนจดทะเบียนแค่ สิบ ล้านเหรียญ แล้วเครื่องบินที่มาเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์เนี่ย เช่ามาจากปากีสถานแอร์ไลน์สองลำ แต่วันนี้เป็นสายการบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก มี สามแปดศูนย์ เยอะที่สุดในโลก เขาเนี่ยดึงเอาเขาเขากระจายการบินเนี่ยไปทั่วโลกแล้วให้ดูไบเนี่ยเป็นศูนย์กลาง ใครจะไปไหนก็ผ่านดูไบ แล้วเขาก็มีแรงจูงใจว่าถ้าแวะตั๋วถูกลง ถ้าแวะหลายวันหน่อยยิ่งตั๋วถูกลง สมมติว่าคนไปไปเที่ยวดูไบเนี่ยถ้าจองตั๋วสองวันกับสี่วันเนี่ย ตั๋วสี่ สี่วันกลับเนี่ยนะถูกกว่าสองวันกลับ เพราะว่าจะแรงจูงใจให้คนเนี่ยได้อยู่นาน ได้ไปช่วยโรงแรม นะครับเพราะนั้นระบบการท่าอากาศยานก็ดีระบบนี้อย่างมันมันไปอยู่กับ Emirates Airlines หมดนะครับก็ทำให้ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะกลับมาพูดถึงของเราโรงแรมก็เกิดขึ้นมากขึ้นแล้วเขาก็ไปสร้าง man-made หรือที่เป็นเป็นสิ่งที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดท่องเที่ยวให้ที่สร้างสวนสนุกบ้างพวกศูนย์การค้าบ้างอะไรบ้าง ก็พยายามทำจากประชากรเป็นประเทศที่มีประชากรน้อย แต่ว่าดึงประชากรจากทั้งโลกมาช่วยสร้างเศรษฐกิจอันนี้คือเทคนิคที่เขาใช้แม้กระทั่งเรื่องของ ประชากรเขาไม่มีคนทำงานในภาคบริการมากเขาก็ให้วีซ่ากับคนที่จะมาทำงานที่เมืองดูไบเนี่ยได้ง่ายมากคนของเขาเนี่ยมีหน้าที่กู้แบงก์ลงทุนแล้วก็คนต่างชาติก็มีหน้าที่มาทำงานให้เขา แล้วก็ภาคบริการนี่ก็ขยายอย่างรวดเร็วมากวันนี้เนี่ย คนไปดูไบใช้เงินเป็นอันดับหนึ่งของโลกเฉลี่ยต่อคน นี่คือรายงานของ Mastercard หรือบริษัทเครดิตการ์ดอันหนึ่งเนี่ยทีนี้ของเราเนี่ยถ้าอยากได้นักท่องเที่ยวเยอะขนาดนั้นเนี่ยปัญหาคือสนามบิน วันนี้สุวรรณภูมิที่เราสร้างไว้เนี่ยได้รับรองรับได้ สี่สิบห้า ล้านคนต่อปี แต่วันนี้เนี่ยเราใช้ไปหกสิบกว่าล้านคนละ เราใช้เกิน หกสิบสองจุดแปด ล้านคน ดอนเมืองเราสร้างไว้สามสิบล้านตอนนี้ใช้ไป สี่สิบจุดห้า ล้าน ภูเก็ตสร้างไป สิบสองจุดห้า ล้านใช้ไป สิบแปดจุดสอง ล้าน เชียงใหม่แปดล้านใช้ไป สิบจุดแปด ล้าน วันนี้สนามบินเนี่ยที่มีอยู่ในประเทศไทยเล็กไปสำหรับการท่องเที่ยวแค่ปัจจุบันแล้ว นี่เราอยากเร่ง ให้มีรายได้มากขึ้นก็ต้องขยายสนามบินมากขึ้น สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยตอนที่ผมทำไว้เนี่ย plan ไว้ว่าจะสร้าง Midfield Concourse แล้วก็สร้าง terminal ที่สองแล้วก็ทำถนนจ่อมาแล้วทางด้านใต้นะครับที่มาจากทางบางนาตราดก็มันช้าไปหน่อยแล้วรันเวย์ที่สามเนี่ย ก็ถมไปแล้วอัดดินอัดแน่นไปแล้วก็เหลือแค่ทำรันเวย์ ก็ช้าไปหน่อยถ้าเราเร็วขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เรารองรับเที่ยวบินเนี่ยเข้ามาเมืองไทยได้เยอะขึ้น วันนี้มีเที่ยวบินอยากเข้าเมืองไทยเยอะเพราะนำนักท่องเที่ยวมาได้เยอะ การที่มีเที่ยวบินเข้ามาเมืองไทยเยอะๆเนี่ยที่ดูไบเนี่ยเขาทำไงไหมฮะร้านอาหารในดูไบเนี่ยเป็นร้านอาหารที่ ยกตัวอย่างอย่างลาปาติตเมซองมีหลายสาขาทั่วโลกแต่ที่ดูไบอร่อยที่สุดเพราะระบบการนำเข้าวัตถุดิบมันสดตลอดเวลาเพราะเนื่องจากว่าเครื่องบินมันมาจากทั่วแห่งทั่วโลก แล้วมันมาแวะที่ดูไบคือ belly cargo คือหมายว่าการขนส่งของผ่านใต้ท้องเครื่องบินเนี่ย มันมีมาจากทุกแห่ง เพราะฉะนั้นของมันจะสดนะครับเพราะฉะนั้นเมืองไทยก็เหมือนกันเรานอกจากเอาของเข้าแล้วของออกด้วยเราสามารถเอาสินค้าเกษตรออกถ้ายิ่งเรามีเที่ยวบินมาเยอะๆเนี่ย การใช้บริการ belly cargo หรือใช้คือติดเครื่องติดท้องเครื่องบินโดยสารไปด้วยเนี่ยจะทำได้เยอะถี่เร็วผลพลอยได้มันมีเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของเรามีจุดอ่อนอีกอันหนึ่งก็คือการท่ากับการบินไทย ตอนนั้นผมอยากสร้างการบินไทยให้พังงาด อยู่ในสุวรรณภูมิเป็น home base ลงมานี่เห็นความยิ่งใหญ่ของการบินไทย แต่ปรากฏว่าการทำงานร่วมกันระหว่างการบินไทยการท่าอากาศยานเนี่ย มันอ่อนไปหน่อย มันขาดความร่วมมือกันที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจัด เราอยากจะเป็นฮับหรืออยากเป็นศูนย์กลางการบินเนี่ย เราจะต้อง จัดเวลาเที่ยวบินมาถึงแล้วออกต่ออีกกี่ชั่วโมงเพื่อให้การต่อเครื่องเนี่ยมันสะดวกไม่ใช่เครื่องบินมาเช้าแล้วออกอีกทีตอนดึก คนไม่อยากมานอนเล่นอยู่สนามบินรอเสียเวลา แล้วก็เหนื่อยด้วย นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยระบบการสร้างความเป็นฮับ เป็นศูนย์กลางซึ่งโดยทางภูมิศาสตร์เนี่ย เราเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค ทางอาเซียนอยู่แล้วแต่ทางทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย โดยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์เราเป็นศูนย์อยู่แล้ว แต่ทางบริหารเราไม่สามารถทำให้มันเป็นศูนย์ได้ที่ดูไบเขาเป็นศูนย์ของเขาถึงเรียก Middle East เป็นศูนย์กลางตรงนั้นซึ่งมันมีหลายประเทศที่เป็นศูนย์กลางได้แต่เขาดึงเข้ามาโดยการใช้สายการบินของเขาเป็นตัวดึงนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการบริหารการจัดการเนี่ยมันมันสร้างความแตกต่างเยอะเลยเพราะฉะนั้นการสร้างบริหารความจัดการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องแก้ไขนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของการรักษาความปลอดภัยก็ดี เรื่องของการสร้างระบบ ไอ ที เรื่องอีกที่สำคัญที่สุดก็คือ เรื่องของประชาประชาอะไรกำลังพลกำลังที่จะใช้สำหรับ คนในภาคบริการเนี่ยเราต้องการประมาณ แปดล้านกว่าคน แปดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นคนเข้ามาอยู่ในภาคบริการทางด้านการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องเริ่มคิดว่าเราจะเทรนคนของเรายังไงจุดแข็งของการท่องเที่ยวไทยเราเนี่ย เขาบอกว่าเป็นคือความมีน้ำใจของคนไทยในการต้อนรับแขก เขาชอบตรงนี้เขา happy โรงโรงแรมบริการดีสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของเมืองไทยนอกเหนือจากอาหาร นอกเหนือจากแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมธรรมชาติอะไรทั้งหลายเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนั้น ก็ เราจะต้องสร้างให้ สร้างคนเนี่ยที่ในภาคบริการเนี่ย ให้เป็นมนุษย์พันธุ์ที่ทำงานด้านบริการได้ดีเนี่ย จะต้องทำอย่างไรวันนี้เราก็ต้องถือโอกาสแล้วครับ ว่าหุ่นยนต์ มันจะมาไล่คนออกจากภาคอุตสาหกรรม เราก็ต้องเอาภาคอุตสาหกรรมส่วนหนึ่งเนี่ยพัฒนาให้เป็นนายหุ่นยนต์ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเอามาสู่ภาคการเกษตรอีกส่วนหนึ่งเอามาสู่ภาคบริการ มนุษย์มันมีหลายประเภทหลายนิสัยเราก็คัดมาแล้วเอามาเทรนได้ วันนี้ต้องคิดแล้วครับว่า จะเตรียมคนเข้าสู่ภาคบริการอย่างไรภาคอุตสาหกรรมเรามีคนจะเหลือต่อไปเราจะเหลือคนจากภาคอุตสาหกรรม เราก็มาสู่ภาคบริการและภาคเกษตรเดี๋ยวคราวหน้าผมจะคราวต่อไปมีเวลาผมจะพูดเรื่องภาคเกษตรให้รู้ว่าภาคเกษตรเนี่ยมันสามารถยกระดับ ทั้งการทำผลผลิตยกระดับของการทำการเกษตรและยกระดับของคนที่อยู่ภาคการเกษตรได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันตรงนี้เนี่ยต้องยกระดับคนเข้ามาสู่ในภาคบริการเนี่ยโดยดึงมาจากภาคอื่นที่จะมีการเหลือในอนาคตข้างหน้า แม้กระทั่งภาคบริการด้านอื่นเช่นภาคธนาคาร คนในธนาคารก็จะเหลือแน่นอนครับ พอไปต่อไปข้างหน้า online banking เนี่ยมันเข้ามาแรงขึ้นใช้กันมากขึ้น ในที่สุดเนี่ยผลสุดท้ายก็จะใช้คนพนักงานแบงก์เนี่ยน้อยลงไป จะต้องมีการ lay off พนักงานแบงก์อีกเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นคน ตอนนี้ภาคบริการเนี่ยน่าจะเปิดรับได้กว้างขึ้นถ้าหากว่าเรามีการ มีมีการจัดบริหารให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องคนก็เป็นเรื่องสำคัญ อีกอันที่เราบอกว่าจะกระจายรายได้ไปสู่ ระดับล่างได้ยังไงนั่นก็คือ เดี๋ยวนี้มี เทคโนโลยี ที่เรา และ business model ที่เราเรียกกันว่า sharing economy ก็คือเหมือนกับ Uber ก็ดีเหมือน Airbnb ก็ดีเนี่ย เราสามารถที่จะจัด โฮมสเตย์ ทำเป็นเว็บไซต์เหมือนกับ Airbnb เพื่อจะแยกกลุ่มว่าอ้าวถ้าใครอยากจะไปเที่ยวชนบทประเทศประเภทไหนอยู่ในกลุ่มนี้ ไปประเภทไหนอยู่ในกลุ่มนี้เช่นประเภท sea sun sand ก็โฮมสเตย์ก็อยู่แถวบ้านแถว sea sun sand แถว sea sun sand ก็คือเที่ยวชายหาดเที่ยวดูทรายดูแสงแดดอะไรพวกนี้นะฮะก็คือทะเล อีกประเภทหนึ่งบอกอยากไปด้านด้านธรรมชาติทางภูเขาก็ไปทางเหนือ อีกประเภทหนึ่งก็คือว่าอยากจะไปอยู่กับชาวบ้านไปดูเขาวิถีชีวิต เช่นไปดูว่าเขาจะ ทำนายังไงเกี่ยวข้าวยังไงก็ไปอยู่แถวร้อยเอ็ดแถวอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าให้รายได้มันกระจุกอยู่ไม่กี่จังหวัด กระจายออกไปและให้สนามบินต่างๆที่บางที่เนี่ยได้ใช้เป็นที่ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวไปแล้วเนี่ยก็ต้องเอามาฟื้น และให้การท่องเที่ยวเนี่ยมันกระจายออกไปสู่ชนบทเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวมันมีมากพอละต่อไปจะมากขึ้นไปซึ่งผมเนี่ยเคยพูดไว้ว่า เราต้องทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเท่ากับจำนวนประชากรของเรา มันมันเป็นไปได้แล้วนะครับที่ World Bank พูดถึง ปีสองพันยี่สิบแปดเนี่ยแล้ววันนี้ถ้าดูยอดคนมาเที่ยวอย่างคนอินเดียเนี่ยมีตั้งพันสามสี่ร้อยล้านคนมาเพิ่งมาล้านสี่แสนคนเองเพราะฉะนั้นมันยังดึงมาได้เยอะเที่ยวได้เยอะเราจะต้องปรับปรุงเตรียมการเรื่องการท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบ ถ้าไม่ให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงท่องเที่ยวอย่างเดียวไม่พอ นะครับแล้วก็ต้องมียุทธศาสตร์การท่องเที่ยวเนี่ย ไปถึงเรื่องของ การกระจายลงไปให้นักท่องเที่ยวไม่ว่าไทยและต่างชาติเนี่ย ในที่สุดเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันมันอยู่กับชีวิตที่เหนื่อย ที่แข่งขัน ที่เครียดมาเยอะ บางคนได้ตังค์แล้วก็ ไม่รู้ว่าใช้ไม่เป็น นะครับก็ดูบางคน ก็อยากจะกลับไปสู่ธรรมชาติคือ back to nature กลับไปสู่ภาพที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ ก็อยากจะไปเห็นไปสัมผัสวิถีชีวิตสิ่งเหล่านี้อีกหน่อยจะเป็นการท่องเที่ยวที่ ดึงคนไปได้เยอะเพราะคนอย่างวันก่อนมีคนส่งรูปมาให้บิลเกตไปบิลเกตเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกเนี่ยไปยืนเข้าคิวแต่งตัวธรรมดาธรรมดาเข้าคิวซื้อแฮมเบอร์เกอร์อยู่ที่เมืองซีแอตเทิล ก็เป็นเรื่องที่ให้เห็นว่าในที่สุดอะมนุษย์ก็คือมนุษย์อย่าไปคิดว่าคนมีตังเป็นเทวดา มันมนุษย์ก็คือมนุษย์อยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ในที่สุดมนุษย์จะมีความสุขได้ต้องมีความสุขแบบมนุษย์ ถ้ามนุษย์คิดว่าจะมีความสุขแบบเทวดาไม่มีทางมีความสุขเพราะเราไม่ใช่เทวดา มนุษย์ต้องมีความสุขแบบมนุษย์ถึงจะมีความสุขนั่นคือสิ่งที่ มนุษย์เริ่มแสวงหาความสุขที่แท้จริง ก็จะไปค้นคว้าอะไรต่างๆเยอะประเทศไทยเรามีความพร้อมในสิ่งเหล่านี้จริงๆนั้นต้องจัดและบริหารให้ดีวันนี้ก็ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดต่อเพราะว่าเรื่องท่องเที่ยวมันมีเรื่องยาวแต่วันนี้เราพูดกว้างๆแค่นี้ก่อน แล้วก็คราวหน้า มีเวลา ก็จะพูดต่อแล้วก็พูดเรื่องการย้าย ผู้คนจากจากภาคต่างๆที่อาจจะล้นงานหรือที่ต้องปรับตัวเข้าสู่เรื่องที่โลกเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยอย่างไรเนี่ยเราก็จะมาคุยกันต่อนะครับวันนี้ผมขออนุญาตเอาสั้นๆแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ